สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน ข้ามไปเดือนธันวานะครับ จนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
ว้าวดีจริงๆเลยค่ะนะคะเป็นไพ่สีไม้เท้านะคะดังนั้นเนี่ย
ว้าวเลย ว้าวจริง
อาทิตย์น่าจะเป็นอาทิตย์ที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะก็น่าจะ ได้รับข่าวดีนะคะอาจจะได้ไปงานแต่งงานได้ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะหรือก็ใครที่วางแผนจะแต่งงานมาตั้งนานแล้วโรงแรมไม่เปิดบริการสักทีนะคะอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ที่คุณได้ข่าวดีได้รับการ
อืม
confirm booking ได้มีการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดได้เลยส่วนคนโสดก็น่าจะเรื่องความรักนะคะคนโสดก็น่าจะมีคนมาขอความรักแล้วก็
อืม
ก็น่าจะเป็นคนที่ทำงานมั่นคงเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงถ้าคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่มีข่าวดีเกิดขึ้นนั่นหมายความว่า
<clears throat> อืม
อาจจะอยากมีลูกก็อาจจะตั้งท้องนะคะหรือใครที่ กำลังคิดจะ สร้างบ้านหาซื้อบ้านมีเพื่อที่จะสร้างครอบครัวอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ดีคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรืออาจจะมีโชคข่าวดีในเรื่องอื่นก็ได้เช่นอาจจะ มีโอกาสได้ซื้อบ้านเพราะว่าไพ่ใบนี้จริงๆนะถ้าถามว่าเราถูกหวยหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะดูจากเลขบ้านของตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็บางทีเนี่ยโชคก้อนนั้นก็อาจจะทำให้คุณ
มีเฮมีเฮ <chuckles>
เอาบ้านมาซื้อเอาเลขบ้านมาซื้อแล้วก็กลายเป็นโชคของคุณได้รับข่าวดีก็ happy สังสรรค์กินโต๊ะจีนอะไรกันอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ
เอา
หรือใครที่ทำงาน
เลขบ้านมาซื้อก็ยังชั่วหน่อยอย่าเอาบ้านมาซื้อนะอย่าขนาดนั้นนะครับ <laughs>
<laughs> อย่าว่า ไม่เอาเลขบ้านมาซื้อค่ะ
โอเค
นะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงเป็นอาทิตย์ที่ครอบครัวอยู่กันสุขสันต์ happy เพราะว่ามันจะ long weekend ด้วยนะคะอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกันหรือไม่งั้นก็คือไปกันทั้งครอบครัวมีความสุขหรือไม่ก็คืออาจจะอยู่บ้านทำชาบูหมูกระทะกินอะไรกันอยู่ในครอบครัวของตัวเองอย่างมีความสุขนะคะหรือในเรื่องเกี่ยวกับการงานนี่ก็เรื่องเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งถ้ามันขึ้นไพ่อย่างเงี้ยฝ่ายด้านโชคดีน่ะมันประสบความสำเร็จได้รับข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็อาจจะหมายถึงว่าใครที่สมัครงานก็น่าจะได้บริษัทที่มี
อืม <chuckles> ครับ
ได้รับการตอบรับให้เขาทำงานบริษัทที่มีความมั่นคงนะคะทำไปแล้วเหมือนสนิทสนมกันเหมือนแบบ เหมือนทำกันมานานและอยู่กันแบบอย่างมีความสุขอะค่ะผู้คนให้ความรักความ
<clears throat> เหมือนครอบครัวเดียวกันอืม
ต้อนรับกันอย่างมีความสุข คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆข่าวดีในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะการงานการเงินความรักนะคะแล้วก็พอดีมันเป็นไพ่นอกบ้านอะไรเงี้ยนึกถึงคริสต์มาสจังเลยพี่ไก่บางทีเนี่ยมันก็คืออาจจะหมายถึงเป็น
ครับ ใช่
อาทิตย์นี้จะเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองใหม่ของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีความสุขออกมานอกบ้านด้วยถ้าไม่ได้มี plan จะไปไหนนะคะออกมานอกบ้านมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ ท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้ ใบหญ้าแสงแดดบ้างนะคะสุขภาพมันจะได้มีความแข็งแรงอย่างในภาพนี้ค่ะที่เต้นระบำกันอย่างมีความสุขนะคะอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนมากเลยค่ะ
อืม ครับ ใช่ถือว่า ดีใจด้วยนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้เฮงจริงๆ
รู้สึกจะน้องแอ
เป็นความสำเร็จเป็นแรงๆครับ
นควีนของเรา
ก็ เนาะอากาศตอนนี้ก็เย็นสบายด้วยนะแล้วเห็นได้ข่าวว่าอากาศจะเย็นเพิ่มขึ้นอีกนะยิ่งน่าจะดีนะจริงๆแล้วไม่ต้องหนาวก็ได้นะผมแค่ขอให้
ค่ะ อืม
อากาศมันเย็นๆสบายๆอย่างเงี้ยแล้วมันนานๆหน่อยเนาะไม่ถึงขั้นต้องหนาวหรอกไม่จำเป็น <chuckles> นะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วดวงร้ายมันจะมีไหมนะเนื่องจากมันเปิดแบบทั้งดีและร้ายก็ต้องคงมีแหละแต่ว่าน่าจะไม่น่าห่วงอะนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืน เรื่องดีไปหลายเรื่องเลยเนาะเรื่องร้ายๆล่ะมีอะไรที่เราต้องป้องกันนะรู้ไว้ก่อนนะครับอ้อนะครับ เรื่องเห็นไหมเรื่องดวงร้ายก็เป็นเรื่องเล็กๆเรื่อง ขี้หมูราขี้หมาแห้งเรื่องเล็กมากนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนน่าจะโชคดีจริงๆนะก็ดวงไพ่ดวงร้ายนะครับขึ้นมาบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็ อันที่1นะครับอาจจะเป็นเรื่องการเสียเงิน นะเสียเงินแต่ว่า <tsk> น้ำจิ้มอะเสียเงินไม่มากหรอกนะเสียเงินนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าถามว่าเสียไปกับอะไรนะถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะเสียเยอะนะเพราะว่าผมไม่ได้พูดขัดแย้งกับตัวเองนะครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับแต่มันเป็นการเสียไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับหรือสัตว์ที่คุณเลี้ยงอะไรเงี้ยเป็นได้หมดนะครับงั้นสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนเฮงหลายเรื่องทั้งการงานการเงินความรัก ดีหมดเลยนะครับ ระวังบริวารนิดหนึ่งบริวารเรื่องเด็กๆนะครับถ้าใครบ้านไหนมีเด็กเล็กๆนะครับเด็กอาจจะ อ้อนขอตังก็จะมาใช้เงินแบบแล้วใช้เงินแบบเด็กๆก็อาจจะไม่คิดหน้าคิดหลังใช้แบบไม่บันยะบันยังนะครับใช้ไปในสิ่งที่มันอาจจะไม่ค่อยจำเป็นฟุ่มเฟือยไร้สาระซื้อของไม่จำเป็นซื้อของเล่นซื้อขนมที่มันไม่มีประโยชน์อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะขอแล้วขออีกนะไม่ให้ก็ตีโพยตีพายหรืออาจจะลงไปดิ้นกระแด่วนะจนคุณอดรนทนไม่ได้คุณก็ต้องให้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ระวังค่อยๆใจเย็นๆสอนเขาดีๆหรือระวังให้คำแนะนำไปแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ควรซื้อหรือควรใช้สอนเรื่องการเงินกับเขาหน่อยแล้วกันนะครับเขาจะได้เติบโต ขึ้นแต่อาจจะเอาเป็นว่าต้องระวังแล้วกันนะมันพอวุฒิภาวะมันเด็กมากก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกทำไมต้องเข้าใจอะไรขนาดนั้นนะครับเขายังต้องการจะอยากได้อะไรต้องมีเงินไปแลกมาประมาณนั้นก็ระวังเรื่องพวกนี้นะครับถ้าเป็นคนที่มีกิจการของตนเองนะครับสัปดาห์นี้จริงๆคุณเฮงมากนะกิจการคุณดีมีความสำเร็จมีออเดอร์อะไรเข้ามาใหม่ นะครับแต่ก็ให้ระวังเรื่องของบริวารนะพนักงานในองค์กรนะครับเดี๋ยวมันดีใจมันเฮมากมันเฉลิมฉลองมากเกินไปก็อาจจะมีเรื่องของความผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องของเงินเงินทองทองนั้นต้องระวังนะครับอาจจะรั่วไหลเพราะ บริวารได้นะครับก็ตรวจสอบดูแลกันให้ทั่วถึงเรียกมาเช็คเรียกเอาบัญชีมาดูกันหน่อยดูการงานนะครับความกระตือรือร้นในการทำงานทั้งหลายนะเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้มันมีปัญหานะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ คนที่ทำงานกินเงินเดือนเนาะ การงานคุณดีแหละคุณมีความสำเร็จนะก็อาจจะหมดไปกับเรื่องเนี้ยใช้จ่าย โดยตามใจตัวเองใช้จ่ายไปกับสิ่งที่มันไม่ค่อยจำเป็น เป็นอะไรที่เช่นอาจจะ อยากได้ของเล่นนะโตแล้วแต่ยังอยากเล่นอะไรเช่นพวกซื้อ PlayStation อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนวโน้มมันจะเป็นของไม่ค่อยจำเป็นนะงั้นก็เตือนตัวเอง 5 อย่าง
ลูกอยากได้แท็บเล็ต
<laughs> ถ้ามันเป็นแท็บเล็ตแล้วมันมีประโยชน์ในการทำงานของคุณก็อีกเรื่องเนาะแต่ PlayStation เนี่ยมันใช้เล่นอย่างเดียวนะผมว่านะผมไม่ได้ว่าคนที่ใช้ มี PlayStation ว่าหรือซื้อของไม่มีสาระนะการเล่นบางทีมันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็แนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับก็ถ้าคุณจะระวังหรือคุณจะแบบอยากจะอดออมหรืออยากจะเก็บเงินเอาไว้เที่ยวเอาไว้อะไรที่มันจำเป็นกว่า ก็ระวังเรื่องพวกนี้คุณอาจจะมีเรื่องพวกนี้บอกแล้วว่าสัปดาห์นี้ดวงร้ายของคนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นเรื่องจิ๊บๆจ้อยๆเล็กๆน้อยๆนะ ก็เรื่องบุตรหลานเรื่องบริวารนะเรื่องสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยพวกเนี้ยอาจจะสร้างปัญหาหรือนำมาซึ่งการเสียเงินเสียทองของคุณได้แล้วก็ถ้าเป็นตัวคุณเองก็คือนิสัยของการใช้เงินแบบเด็กๆของคุณนี่แหละนะครับก็อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองไปบ้างนะรู้สึกมันได้มาเยอะมันก็เลยอยากใช้ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณอยากจะเป็นสัปดาห์ที่อยากจะให้รางวัลกับตัวเองหรือเปล่านะถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าก็อย่ามาบ่นทีหลังว่าเอ๊ะแล้วเงินที่ได้มามันหายไปไหนนะครับเพราะว่าการไม่ระมัดระวังของการใช้จ่ายนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักแน่นอนว่าไพ่ดวงดีของคุณมันขึ้นมาคลุมไว้หมดแล้วว่าความรักเป็นแนวโน้มที่ดีนะก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับ ก็ต้องมาดูกันเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็ดูมีแนวโน้มที่แข็งแรงดียังสดใสแข็งแรงนะปัญหาก็คงไม่มีอะไรมากถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็โดยรวมปัญหาเล็กๆน้อยๆในสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากนะครับคนเกิดวันพุธกลางคืน
พุธกลางคืน
มาดูว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพุธกลางคืนนะจริงๆไม่ต้องอวยพรแล้วมั้งเนาะดวงเฮงซะขนาดนี้นะครับแต่ยังไงเราก็ต้องให้พรกันนะครับ แม่สัปดาห์นี้นะครับไพ่ให้พรไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ขอให้เป็นสัปดาห์ที่คุณมีความ เข้มแข็ง แล้วก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆนะครับอาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างนะครับท่ามกลางความสำเร็จนะครับแล้วก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆเอาเป็นว่าไพ่ก็เลยสำทับว่าต่อให้เป็นปัญหาเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ขอให้เป็นสัปดาห์ที่คุณสามารถเอาชนะหรือคิดแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างดีนะครับกลายเป็นคนนักแก้ปัญหาหรืออาจจะกลายเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นนะเป็นที่ปรึกษาทางใจอะไรเงี้ยต่างๆได้เป็นอย่างดีก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนโชคดีนะครับ